โยสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> หายไปนานอย่างนั้นเนาะเราก็อย่างเงี้ยแหละ เพราะอย่างที่บอกอะเราลงคลิปไม่ค่อยตายตัวอยู่แล้วหลังๆอะเราก็ลงประมาณเนี้ย อยากลงก็ลงตอนนี้อัดเวลา 02:12 โอ้ดึกอยู่เลย ไม่ดึกมันเช้าเช้ามืด เพราะว่าเราก็หลับมาครึ่งวันแล้วเราก็แบบ ช่วงนี้สเปนเวลาไปกับการนอนนะเหมือนพักผ่อนอะร่างกายต้องการการพักผ่อน ก็คือเหมือนว่ามันก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มขึ้นจากที่ UAD ก็เหมือนไปตกผลึกมา เพราะอย่างที่บอกอะช่องนี้เน้นตกผลึกกับข้อมูลทางนู้นมากกว่า <laughs> เพราะว่าบางอย่างอะเราไม่ค่อยอยากเขียนสคริปต์ไงเพราะว่าบางทีมัน เหมือนแบบ เข้าใจยากกับ ที่เราเจอมาหรือว่าอะไรที่เรามา คือมันเหมือนออกมาจากข้างใน ล้วนโอะ ท้องอืดท้องเฟ้อเคี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เคี้ยวยาลดกรดนะฮะ ท้องเราลองนะไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร <coughs> เพราะว่าเอาเข้าจริงอะอย่างเราอะมันเหมือนเป็นแบบ เป็นวีที่แลไม่ค่อยมีอะไรทำใช่ไหมเป็นแบบเฮ้ย ชิ้นงานไม่เป็นรูปเป็นร่างมึงพูดอะไรก็ไม่รู้ ใช่แล้วครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรไงคือเอาเข้าจริงอะการทำพวกเนี้ย มันเหมือนการตัดสูตรของตัวเราอะ คือ การทำพวกนี้มันเหมือนการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ มันคือประสบการณ์ช่วงหนึ่งที่เราได้ใช้กับตัวเองอะ คือการที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่อะ เพราะว่าสำหรับงานเนี้ย สำหรับ YouTube มันก็เป็นอะไรที่แบบแพลตฟอร์มที่มันอยู่ เกือบ10 ปี 20 ปีแล้วนะ มันไม่เกือบอะมัน10 ปี 20 ปีด้วยซ้ำอะ ประมาณ10 กว่าปี บวกลบแล้ว เพราะว่าอย่างเราก็โตมากับ YouTube มาตั้งแต่ตอนนู้นเลย 2010 กว่าๆ <coughs> เราก็เห็นหลายๆคนนะที่ทำ YouTube ทุกคนหวังหมดไหมหวังหมดว่าจะต้องดังจาก YouTube หรือว่าจะต้องรายได้จาก YouTube เพื่อให้พ่อแม่ดูว่าเฮ้ยมันคือการที่เราทำได้นะเว้ยอันนี้นะเว้ย ซึ่งเรื่องที่เราพูดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวันนี้ แค่อยากเล่าให้ฟังเฉย เพราะเข้าจริงอ่ะเราอาจจะโดนมองว่าเอ้ยเป็นวีประหลาดทำตัวประหลาดนั่นนี่นู่นพูดเรื่องอะไรการตื่นรู้อะไรไปถากถางคนอื่นเพื่ออะไร ไม่รู้มันคือจุดยืนเราเนี่ย <coughs> เพราะอย่างที่บอกอ่ะเอาเข้าจริงคนที่เข้ามาทำวีหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอยากดังตามวีที่ประสบความสำเร็จ ใช่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเราอยากทำเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จแบบนั้นเหมือนกันแบบเฮ้ยคนดังมีคนคุยเยอะแยะ เอาเข้าจริงพอมันไม่ได้เหมือนที่เราหวังไว้อะ คือคนทำตรงเนี้ยมันจะต้อง ยอมเสียใจเรื่องนี้นิดนึงอะแต่ว่าคือหลายคนที่ลงทุนไปก็ไม่เผื่อใจถูกไหมอย่างเราอะอย่างเราลงทุนตัววีนี่ก็ 20,000 แล้ว แล้วก็ไมค์ที่ใช้อะพูดมันก็จะมีอีกตัวนึงที่ไม่ได้หยิบมานั้นลงทุนไป 1,600 ก่อนแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาก็เลยเหอตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้อยู่ ซึ่งไอตัวนี้ก็ประมาณ990 แล้วก็คอมเป็นซื้อเป็นมือสองมาฮะ <laughs> อันนี้บอกหลังบ้านช่องหมดเลยฮะ แล้วก็เคยเกิดเรื่องที่เราโดนแฮ็กไปหรือว่าอะไรไปก็คือเอาจริงๆอ่ะ เงินที่จ่ายไปอ่ะมันก็ ถามว่าเสียดายไหมไม่เสียดายฮะมันคือทางเลือกเราเราเลือกเองว่าเอ้ยเราจะจ่ายทั้งที่อี 20,000 เนี่ยเราไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะก็คือ พอมานั่งนึกย้อนอ่ะชีวิตเรามันก็ผ่านหลายจุดมาแล้ว ทั้งจุดดีที่สุดหรือต่ำที่สุดหรือว่าอะไรที่สุดอ่ะ <coughs> เพราะอย่างตอนเรียนเราว่าเหมือนว่าเราก็ คล้ายๆไอ้นี่เนี่ยนะเราก็ดังในระดับหนึ่งเพราะเราเรียนเก่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สร้างเรื่องมาเยอะ ช่างมันเพราะว่าเอาเข้าจริงอ่ะโลกนี้มัน ไม่มีทางเรียบหรอกฮะมันเป็นทางขรุขระแต่ว่า ขรุขระแบบช้าหรือเร็วก็นั่นแหละ บางทางก็เป็นโคลนที่ติดหล่มหรือว่าเป็นทางที่แบบ อาจจะช้าหน่อยหรือว่าอาจจะทำให้เราไป ได้นิดนึงอาจจะมีเรียบบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าจริงอ่ะหลายๆอย่างมันก็คือสอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะฮะ เข้าใจประสบการณ์เพราะเราเป็นจิตวิญญาณให้มีกายเนื้อเนาะ ไม่งั้นจะเกิดเป็นมนุษย์ทำไมถ้ายังไม่อยากจะได้รับประสบการณ์ที่ว่าเอ้ยสัมผัสสิ่งนี้แล้วรู้สึกยังไงเอ้ยรักโลภโกรธหลงเป็นยังไง เพราะว่าตามที่ไปฟังมาเนาะเขาบอกว่าจิตวิญญาณนั้นล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันจากภายใน คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นอะไรยังไง <coughs> เราแค่ มาจากที่มาเดียวกันฮะแต่แค่แยกออกมาอีกเป็นสับเซตไปเรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละ แต่ว่าหลายคนน่ะชอบแบบ เห็นความสำเร็จของคนอื่นน่ะ แล้วก็อยากทำตามก็คืออยากใส่สูตรเขาอะ ก็คือเราไปดูคลิป YouTube ของยูทูบเบอร์คนเก่าๆเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า จะมี อะไรที่เหมือนคนอื่น 100% อยู่แล้วอ่ะเราต้องดูตัวเราแล้ว เรามีอะไรเรามีจุดแข็งอะไรหรือจุดอ่อนอะไร เพราะว่าถ้าเราแบบทำตัวเหมือนคนอื่นอ่ะตอนแรกไอ้นี่เริ่มเข้าสู่เส้นทางนี้ก็ไปเลียนแบบคนอื่นเหมือนกันแต่พอแบบ มันเริ่มอยู่ตัวฮะเหมือนมันเข้ามานานมันจะเริ่มตกผลึกเองแล้วว่า เฮ้ยเราไม่จำเป็นก็ได้นี่ เพราะอย่างเอาเข้าจริงอ่ะญาติไอ้หมอนี่ก็อยากให้ทำงานประจำนั่นนี่นู่นอยากให้มีงาน เพราะว่าเขาเป็นห่วงไงห่วงว่าเอ้ยจะเลี้ยงชีวิตยังไงอะไรยังไงหลังๆเราไม่ได้คิดเรื่องนี้พวกนี้เลย <laughs> ถ้าแบบ ถ้ากังวลอ่ะมันก็จะเป็นกังวลตลอดใช่ไหมมัน survival mode อ่ะ survival mode ก็คือการที่เรากังวลเว้ยการที่พอเรากังวลอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบ ไม่โฟล์อ่ะ คือเราจะกังวลถึงอนาคตถึงอดีตที่ผ่านมาถึงปัจจุบันจะไม่ได้คิดนะฮะ เพราะเข้าจริงอ่ะ ถ้าเราสนใจปัจจุบันอ่ะมันจะเป็นทางเลือกที่ทำให้เราไปไกลมากกว่านั้นนะ หรือว่ารู้จักตัวเองให้ดีมากกว่านั้นมันจะเป็นทางที่เราพร้อมอ่ะ ที่จะอยู่กับมัน เพราะว่าอย่างเราไม่อัพคลิปบ่อยๆมันก็เรื่องของเราถูกป่ะ หรือว่าใครทำ YouTube แล้วกลัวว่าคนดูจะไม่ติดเราแล้วแต่ มันอยู่ที่ว่าคนดูเขาเลือกอะไรมากกว่าเราไม่เคยบังคับให้เขาดูเราหรือว่าไม่เคยบังคับให้เขาติดตามเราหรือว่ายังไง แล้วแต่ <laughs> หลังๆก็คือ ถ้าอยากสนิทกับเราก็ค่อยว่ากันแล้วกันเราจะไม่ค่อยทักหาใครแล้วเพราะว่าในเมื่อ อย่างนั้น รำคาญเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยแบบเอ้ยกูอยู่อย่างเงี้ย แล้วแต่จะมาก็มาจะไปก็ไปเราไม่ได้แคร์ขนาดแบบว่า ต้องอยู่กับฉันตลอดนะต้องนั่นนี่นู่นนะไม่ หลังๆก็คือถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรทำให้เรามีพลังงานบวกหรือว่า อะไรทำให้เราสบายใจหรือทำให้เราโฟล์ฮะปล่อยละ อย่างเรื่องครอบครัวเราหลังๆแม่เราก็เริ่มไปในทางอีกแบบนึงก็เลยแบบพอละ เหมือนเริ่มปล่อยวางมากขึ้นนะฮะ เพราะว่า ความที่เป็นวัยรุ่นนะเราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิดแต่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดหรอก เอาเข้าจริงคนที่โตเป็นผู้ใหญ่อะไม่ได้อยู่ที่อายุหรือวุฒิภาวะหรอกฮะ มันอยู่ที่ว่าเข้าใจและปล่อยวางได้มากกว่าแค่นั้นเอง อันนี้ในความคิดเรานะ เพราะว่า จะแก่หรือว่า จะอายุเยอะเท่าไหร่อะถ้าไม่รู้จักปล่อยวางหรือว่าไม่รู้จัก ทำความเข้าใจในเหตุการณ์ที่ผ่านมาของชีวิตแล้วยังยึด หรือว่ายังคิดทบทวนว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะมันแค่ประสบการณ์เก่าอะประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วอะแม่งผ่านมา10 ปีแล้วยังคิดอยู่ไม่ใช่แล้วมั้ย <laughs> เพราะทุกอย่างอะมันคือการที่แบบ มันเป็นช่วงเวลาเก่าๆอะคือสมองเราอะมันชอบรันให้คิดว่าเฮ้ยมันยังเกิดขึ้นว่ะทั้งที่แม่งไม่ได้เกิดขึ้นอะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอะ ซึ่งนั่นทำให้เราเสียเวลา จากที่เราจะตัดสูตรตัวเองได้เราก็กลับไปเอาสูตรเก่ามาใส่อะไรเงี้ย เพราะคนทุกคนน่ะจะติดกระบวนการนี้ตลอดเลยอยากพัฒนาตัวเองแต่ก็คิดถึงเวลาแบบ ช่วงอดีตที่ผ่านมามีแต่คนมองฉันว่าฉันเป็นคนหล่อแหละนั่นนี่นู่นแต่เอาเข้าจริงแล้วอะ มันไม่ใช่เว้ยมันคือการที่แบบเราคิดไปเองว่าคนอื่นจะมองเราแหละเพราะเอาเข้าจริงอะ มนุษย์ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเป็นคนน่ะถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาจะมีจุดที่ช่างแม่งเว้ย ช่างแม่ง <laughs> มึงจะฟังกูไม่ฟังกูช่างแม่งแล้วกันแล้วแต่ชีวิตมึงประมาณนั้น ตอนนี้เราก็เริ่มอยู่ใกล้ๆจุดนั้นแล้วแหละเพราะว่าเราอะ อย่างที่บอกเนาะเราเป็น Starseed Empath อะ แม่งหลายคนบอกมึงจะเป็นอะไรกันแน่ Starseed Crystal หรือว่า Empath Starseed หรือว่า Orion ก็พูดง่ายๆคือเอาเข้าจริงอะคำว่า Starseed อะมันแค่จำกัดความส่วนหนึ่งเท่านั้นเองฮะ จริงๆแล้วอะเราก็อยู่วนเวียนว่ายตายเกิดมาหลายดวงดาวแหละแต่ว่าเราแค่ไม่รู้เว้ย เพราะเรามีหลายภพชาติที่มันซ้ำๆกันอยู่ แต่ว่าเราจำไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะเราอาจจะเกิดเป็นคนดาวดวงนั้นดวงนี้ ความสามารถมันก็ติดตัวมาจากแต่ละดาวที่เราเคยลงมา แต่เราเชื่อว่าดาวดวงนี้แม่งเป็นดาวที่แข็งแกร่งนะ คือดาวที่ยาก เพราะว่ามีหลายอย่างทำให้เราต้องสอบจิตเยอะเลย ทั้งกิเลส ทั้ง ร่างกายนี้ ก็สรุปทั้งร่างกายนี้ที่แบบเกี่ยวกับทางเพศ นี่เรื่องจริง เพราะว่าเราอ่ะมีกิเลสเว้ย เพื่อให้มันเราเข้าใจในกระบวนการในโลกนี้ แต่คือการผิดบาปมันจะเป็นการที่เราไม่ยอมรับกิเลสในตัวเราเว้ย จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ยอมรับว่า เฮ้ยเรามีนะ เรานั่นนี่นู่นนะ เราก็เคยทำเหมือนกันถ้าเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเรื่องทางเพศอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละมันคือความสนุกของโลกใบเนี้ย เราแค่อยากจะมีความมั่นใจใน แต่อย่างอ่ะคือการที่เกี่ยวกับทางเพศหรือว่าอะไรพวกนั้นอ่ะมันเกิดจากการที่เราไม่มั่นใจเว้ยมันก็เลยการแบบ มีการ นั่นแหละพวกนั้น <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายคงเข้าใจนะฮะ <laughs> นั่นแหละมันคือความปกติอ่ะ เพราะว่าคนบอกว่าธรรมะ เรียนรู้ธรรมะมันคือการขัดเกลาเป็นคนดีไม่ใช่อ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันคือการขัดเกลาในการทำเป็นธรรมชาติของชีวิตอ่ะ ชีวิตเราจะต้องดูอะฮะ ว่าเรามีอะไรที่ขาดหรืออะไรที่เกิน บางที โลกสมัยใหม่เนี่ยแหละมันทำให้ชีวิตเราเกินไปฮะ อยู่ดีของที่มันไม่ควรมีก็มีซะงั้นอย่างเช่นความทุกข์เนี้ย เราทุกข์ที่ว่าเราจะไม่มีตังค์ใช้จ่ายเราทุกข์ที่ว่าเราจะไม่ได้กินแล้วเราทุกข์ที่ว่าเราจะ ไม่มีอะไร ไปอวดคนอื่นได้ หรือว่า คิดว่าไม่มีรถไม่มีบ้านแล้วจะเป็นทุกข์ อย่างอีฉันก็ยอมรับเลยว่าอีฉันก็ไม่ใช่คนประหยัดอะไรขนาดนั้นอีฉันก็เป็นคนที่ซื้อของหนักเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่อะไรอะพออีฉันเข้าใจกันหลักการการใช้เงินจริงๆแล้วอ่ะมันแค่ทำให้เราสะดวกสบายฮะจะมาอ้างว่าอีฉันใช้เงินแก้ปัญหาก็ไม่ใช่เว้ยทำไม เขาเป็นเครื่องมือในการใช้พวกแกสะสมทำไม <laughs> พวกแกแค่ใช้เท่านั้นเนี่ย <coughs> เพราะอย่างอีฉันก็ใช้ จ่ายเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าการที่เราฮะ พอเริ่มใช้จ่ายไปน่ะเราจะเริ่มดูแล้วเงินน่ะ <laughs> ว่าถ้าซื้อของ2ชิ้นน่ะมันจะคุ้มกว่าชิ้นเดียวเว้ยพอหลังๆมันกลไกมันคืออย่างนั้น เพราะว่าคนขายอยากขายคนซื้อก็อยากจะซื้อพอเราซื้อ2ชิ้นขึ้นไปมันจะคุ้มเว้ยราคาที่เราเสียไปมันจะคุ้มกว่า เพราะอย่างตอนนี้เราก็มีแผนจะทำงานตรงนั้นเลยนะ เทเบิลท็อปก็ตอนนี้ก็ต้องเก็บตังค์เพื่อ หา แรงบันดาลใจในการอ่านมันก่อนเพื่อเข้าใจมัน mechanic มันแล้วก็ค่อยว่ากัน นั่นแหละฮะก็ขอบคุณนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ